และ 026775520
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะสวัสดีค่ะคุณพวันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาค่ะ
1,695 นี่เหนียวแน่นมากๆนะคะ ไม่ยอมผ่านเลย
พยายาม test แต่ก็ยังไม่ได้ย่อเท่าไหร่นะคะก็ต้องดูว่า ช่วงตอนอเมริกาเปิดเนี่ยมีโอกาสที่สามารถที่จะ break out ได้ไหมถ้าสามารถ break out ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะเห็น 1,700 แต่ระดับแถวนั้นก็น่าจะมีการเทขายทำกำไรลงมาจะสังเกตได้ว่าการเคลื่อนตัวของทองคำเนี่ยเคลื่อนไปอย่างช้าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะมีการเทขายทำกำไรมาเราก็จะเห็นว่าอาจจะย่ออย่างช้าๆคงไม่ได้ลงลึกนะคะระดับที่ 1,685 กับ 1,670 เนี่ยถ้ามีโอกาสเห็นก็น่าจะทยอยสะสมมีข่าวใหญ่ตอนนี้ที่มีการ พาดหัวออกมาก็คือว่าบริษัท CSNS ซึ่งเป็นบริษัทที่วิเคราะห์เกี่ยวกับทองคำโดยเฉพาะเนี่ยเป็นบริษัทลูกของทอมสันรอยเตอร์เนี่ยมีการออกมาประเมินว่าไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เห็น 1,775 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ high ของทั้งปีเนี่ยมีโอกาสได้เห็น 1,847 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้นักลงทุนน่าจะมั่นใจได้ว่าทองคำในช่วงปลายปีก็มีโอกาสที่จะกลับไป high ที่ 1,850 ระดับนั้นก็ยังมีโอกาสทำกำไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลงทุนในช่วงระดับปีนี้ถ้าเป็นไตรมาสแรกระดับที่ 1,720 1,750 ตรงช่วงระดับนี้น่าจะเทขายทำกำไรออกมาก่อนแล้วก็รอไฮตรงปลายปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มเห็นทิศทางสดใสว่าถ้าย่อลงมากลับมาที่ 1,600 กว่าๆเนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวหรือระยะกลางเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทยอยสะสมแล้วก็รอขายทำกำไรในสิ้นปีได้
เขาให้เหตุผลหลักในการที่มองว่าจะขึ้นไปถึง 1,775 หรือว่า 1,840 ได้ยังไงคะ
เขาเทียบการ demand ของ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในปี 1011 แล้วก็ 12 เนี่ยปริมาณของอุปสงค์กับอุปทานเนี่ยอุปสงค์มีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งเขาประเมินไว้นะคะอย่าง ในปี 2510 เนี่ยมี demand ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยประมาณ 150 กว่าตันเนี่ยสุทธิใน 6 เดือนกันในปี 2512 แต่ปีนี้เนี่ยปริมาณขึ้นมาเกือบเท่าตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งเขามองว่ามีโอกาสที่จะผลักดันให้ทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่า 1,700 ก่อนหน้านี้ ถ้ามีจังหวะสำหรับการลงทุนระยะสั้นขึ้นมา 1,700 ขายทำกำไรก่อน แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลงทุนระยะกลางถึงระยะยาว อันนี้ยังมีโอกาสในการที่จะลุ้นกำไรต่อเนื่องได้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็มีบทสรุปของปีค่าเฉลี่ยของปี 2013 กับ 2014 โดยประเมินจากนักวิเคราะห์ 30 กว่าค่าย ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ใหญ่ๆ หลายๆค่าย แล้วก็ทำตัวเลขเฉลี่ยเนี่ยเขาบอกเฉลี่ยของปีนี้น่าจะอยู่ระดับ 1,788 แล้วก็อยู่ที่ระดับกลางอยู่ที่ 1,775 แล้วมีโอกาสทำไฮอยู่ที่ระดับ 2,000 หรือว่าโลสุดเนี่ยอยู่ระดับ 1,580 พอมีไกด์อันนี้นักลงทุนก็สามารถประเมินได้ว่าที่ระดับไหนควรจะเข้าซื้อด้วยปริมาณที่เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนไปในแนวโน้มขาขึ้นค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักมากกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิศทางของราคาทองคำนะคะ ในมุมมองของ YLG แนวต้านที่ 1,695 ถึงแม้ว่าจะยังคงผ่านไปได้ยาก แต่ว่าแนวโน้มที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นั้น ก็มีโอกาสเหมือนกันสำหรับการลงทุนระยะสั้นๆนะคะ ก็ขึ้นไปก่อน แล้วก็ทยอยขายทำกำไรก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลงมามีโอกาสได้เห็นที่แนวรับ 1,685 1,670 ถ้ามีโอกาสได้เห็นทยอยสะสมได้นะคะ แล้วก็รอราคาทองคำนั้นดีดกลับมาขายทำกำไรก่อนในมุมมองของบริษัทลูกของทอมสันรอยเตอร์นะคะเขาให้ตัวเลขเอาไว้ คุณมาวันเล่าให้ฟังนะคะน่าสนใจทีเดียว ราคานั้นน่าจะอยู่ประมาณสัก 1,775 หรือว่า high ของปีน่าจะได้เห็น 1,840 เพราะฉะนั้นจากระดับปัจจุบัน 1,692 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์โอกาสที่จะมี upside สำหรับการถือทองคำระยะกลางถึงยาวนั้นยังมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะ นี่เป็นภาพรวมในส่วนของทองคำที่เราพูดคุยกันในวันนี้ กลับมาที่เรื่องของการลงทุน เมื่อวานนี้ชั่วโมงทำการสุดท้ายคุณผู้ชมบอกหายใจหายคอไม่ทัน บริหารอารมณ์เรื่องของการลงทุนแทบจะไม่ทันเลยสำหรับนักลงทุนมือใหม่นะคะ มาถึงวันนี้ ดัชนีอยู่ที่ 1,435 เราก็ยังคงได้เห็นแรงขายทำกำไรในหุ้นตัวเล็กๆอยู่ดี ใครที่เข้าไปเก็งกำไร